ดูอาการกันนะคะ อาการ อาการดีใจเมื่อได้เห็นไผ่ค่ะ อาการจะดีใจกันเมื่อได้เห็นไผ่ อ่ะ นี่แม่นั่งอยู่เนี่ยแม่นั่งอยู่นี่นะ คือที่ไม่ให้หลายต้นเพราะว่า มันจะ พังเป็นต้นๆไป และอย่างแค่นี้ก็กินกันไม่หมดหรอกค่ะ แบ่งนิดๆหน่อยๆไม่ได้แบ่งเยอะ เมื่อตอนสักพักนึงเนี่ยแม่อ้อมขับรถออกไปส่งเอกสารให้ลูกค้าเจอแขไข่ค่ะบอกแขไข่รอแป๊บนะ อ้อมก็รีบขับรถวนกลับมาลูกกินข้างบนสิครับข้างบนเนี่ยค่ะข้างบนค่ะหนูไปข้างล่างทำไมล่ะลูกพี่หมอข้างล่างมันใบอ่อนใบใบมันเนี้ยนี่แล้วลูก บอกแค่ไข่รอแป๊บนะเดี๋ยวมาแม่อ้อมก็รีบขับรถกลับมาแล้วก็มาเอา อาหารเม็ดกับถ้วยใหม่ไปใส่ให้เพราะว่าถ้วยเก่ามันเปียกหมด สองสามวันนี้ฝนก็ตกทุกวี่ทุกวันเลยอะนะคะ ก็กินเอามาขับรถวนสองรอบสามรอบไปดูมันมันก็กินอะนะเหลือหน่อยนึงก็ช่างมันก็เอาวางไว้ เดี๋ยวนกมันจะกินก็เรื่องของมันเพราะไม่ชอบไม่เช้าแม่อ้อมก็คือให้พอประมาณ ส่วนเจ้าส้มยักษ์เนี่ย มันประมาณว่า มันมีที่กินแล้วมั้งแม่อ้อมให้มันมันก็ไม่กินมันหยิ่งมากเลย โทรศัพท์สายเข้าแม่อ้อมเลยพูดไปถึงไหนนะ <laughs> พอดีสายลูกค้าเข้ามา กินกันดูสิคะหักหมดแหละ แล้วใครอ้วกบางทีก็จับไม่ได้นะว่าใครอ้วกนะ ก็ เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าพูดถึงเจ้าส้มเจ้าส้มมันไม่รู้ไปกินที่ไหนสีทองมันก็วิ่งไปวิ่งมานั่นแหละค่ะแม่อ้อมก็จะเมื่อเช้านี้แม่อ้อมเอาเทอาหารเอาอาหารไปเทให้ เอ่อในจุดที่เราให้ไอ้พวก แก๊งดำกิน นะ ตอนสายๆเมื่อกี้ออกไปทีก็หมดละคือไม่รู้ว่าใครกินนะไอเอียไอเอียนะกินรู้ว่าไอเอียมันกินแน่ๆเพราะตอนที่แม่อ้อมเจอไอเอียมันกินอยู่ แล้วก็ก็ไอพวกดำๆมันก็กินนะคะ ตอนนี้มันก็เป็นบางวันของพวกมันอีกเมื่อวานแม่อ้อมเทให้เยอะหน่อยนึงเอ้าก็เหลือทิ้งฝนตกมา อาหารบานหมดบานเบียงหมด แล้วก็พอ วันนี้เทให้น้อยไม่เยอะมากก็หมดก็ไม่รู้จะทำยังไงละ ก็เลยอันนั้นแหละแล้วแต่ถ้าจังหวะแม่อ้อมตอนนี้ตอนช่วงเช้าๆแม่อ้อมออกไปข้างนอกแม่ก็ต้องถือกระป๋องอาหารไปด้วยเพื่อเทให้มันเพราะว่า มันมีหลายตัวนะคะก็ ต้องเวลาเห็นไม่มันเวลาเจอที่แบบว่ามันไม่มีอาหารกินเราก็สงสารมันนะ สงสารมัน พี่หมอกครับอ้าวนี่พี่เมฆไม่ใช่พี่หมอก อันนี้พี่เมฆไม่ใช่พี่หมอก อืมหล่อที่สุดเลย พี่เมฆไม่ใช่พี่หมอก อืมหล่อมากเลย พี่เมฆเนี่ยนะคะ เขาเป็นแมวที่สะอาดมาก นะคะ คือกระบะทรายเนี่ย ถ้าเต็มปุ๊บส้วมเต็มคนที่เรียกแม่อ้อมคือพี่เมฆ อาหารนะคะ ถ้าอาหารเปียกกินหมดจานแล้วยังไม่เก็บแม่อ้อมร้องเรียกให้แม่อ้อมมาเก็บ อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดหมดหรือว่าน้ำเปื้อนหรืออะไรเนี่ยพี่เมฆจะเป็นคนเรียก เขาคนอื่นเขาจะไม่มาสนใจเรื่องพวกนี้แต่พี่เมฆนี่ไม่ได้เลยนะคะ คือ เรื่องส้วมนี่เรียกเมี้ยวไม่เมี้ยวไม่ได้เลยอะ ที่สุดของที่สุดละพี่เมฆเนี่ย อืม ชุดยอเนี่ย อืมมี ยอของแม่เนี่ย ชุดยอของแม่เนี่ย หน้าขาวไหม ชุดยอของแม่หน้าขาวไหมครับ เปิดประตูไว้นะ มีใครกล้าออกไหมล่ะ ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีใครกล้าออก อืม อืม หยอดจริงๆเลย พี่หมอกขึ้นไปแล้ว ตั้งแต่แม่อ้อม เอากรงใหญ่มาเนี่ยนะคะ พวกเขาไม่เคยร้อง ไม่เคยร้องเข้าบ้านเลยนะ เหมือนแบบว่าเขาอยู่ของเขาตรงเนี้ยมีความสุขดี เพราะว่ามันก็กว้างใหญ่พอสมควร พวกเขาชอบอะ แล้วก็มีกล่อง มีกล่องนอน มีชั้นให้เขาเลือกนอนเยอะอะ เขาเลยไม่สนใจที่จะมาร้องที่จะเข้าบ้านเมื่อก่อนในตอนอยู่กรงเก่าอะเขาจะร้องเข้าบ้าน เพราะว่าเหมือนกับวิ่งเล่นไม่สะดวก อันนี้เขาจะกิ้งจะนอนจะอะไรเขาสะดวกเขาไง อร่อยกันเหลือเกิน